มาออกแล้ว ขณะนี้ วิกเอนดีไลท์เป็นตัวนำ มาดามเฮงเป็นตัวที่สอง ขณะนี้อุด้งที่สอง มาดามเฮงที่สามวรเทพที่สี่ โขงชีโมนที่ห้า ต่อไปเป็นน้ำใสใจจริง ที่โค้งไปสาม อุด้งเป็นตัวนำ เวียนดีไลท์ที่สองวรทิพย์ที่สาม โคชิโมนที่สี่ มาดามเฮงที่ห้าต่อไปเป็นลักกี้ริเวอร์ ที่โค้งไปสองออกทางตรง อุด้งเป็นตัวนำ ขณะนี้อุด้งเป็นตัวนำ โคชิโมนเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้โคชิโมนเป็นตัวนำ ขณะนี้โคชิโมนเป็นตัวนำวิกเอนดีไลท์ที่สอง ขณะนี้โคชิโมนเป็นตัวนำวิกเอนดีไลท์ที่สองลักกี้ริเวอร์ที่สาม
แม่งรวยตายเลยพี่ แม่งแล้ว200,000 200,000